โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ได้พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือ Sepsis หลังจากพบว่าเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของผู้ป่วยในโรงพยาบาล เน้นการดูแลผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต
เรามีการกำหนด Clinical Tracer Highlight นะคะ Sepsis คือหนึ่งในเรื่องของ Clinical Tracer Highlight ที่โรงพยาบาลให้ความสำคัญค่ะ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีอัตราการตายค่อนข้างสูงค่ะ
มีการพัฒนาแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างเป็นระบบ พัฒนาศักยภาพบุคลากรในการดูแลผู้ป่วย อาทิ รณรงค์การมีส่วนร่วมของสหสาขาวิชาชีพ ทั้งแพทย์ พยาบาล เภสัชกร นักเทคนิคการแพทย์ รวมถึงพนักงานผู้ช่วยพยาบาล มีระบบ Sepsis Fast Track โดยกำหนดบทบาทของสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง ให้มีการตอบสนองการดูแลรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว ทั้งการตรวจวินิจฉัย การดูแลเบื้องต้น และการติดตามส่งต่อผู้ป่วยผ่านช่องทางด่วน เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
ด้วยเรื่องของเรื่องก็คือคนไข้ sepsis มันจะก้าวไปสู่ septic shock พอคนไข้ช็อกแล้วโอกาสที่เสียชีวิตมีเยอะ เสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราแก้ไขภาวะที่ไม่ให้เกิด septic shock ได้หรือ renal failure ได้ คนไข้ก็จะรอดชีวิต แล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวได้มีความสุขอะค่ะ
รู้สึกพอใจในการรักษาพยาบาล เพราะไว้ใจทางพยาบาลเขาทำดี
เราก็วางแนวทางเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วย sepsis นะฮะในโรงพยาบาลที่เราทำอยู่ตอนนี้นะฮะให้กับโรงพยาบาลชุมชนนะฮะได้ ปรับแนวให้ทำได้เหมือนกันแล้วก็ได้ถูกต้องนะครับ
รูปแบบการดูแลรักษาที่พัฒนาขึ้น ก่อให้เกิดการรักษาที่ตรงเป้าหมาย โดยเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยได้รับการแก้ไขภาวะวิกฤต และได้รับยาปฏิชีวนะที่เหมาะสม สามารถลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยลงได้
สรพก็จะมาช่วยเราอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของการพัฒนา sepsis เพราะว่าสรพก็จะวางวิธีคิด วิธีคิดที่ที่ทำให้เช่นกระบวนการ สาม พี นะครับได้แก่ purpose นะว่าในการทำ sepsis เนี่ยเรามีจุดประสงค์อะไรนะครับ ก็ process ก็คือมีกระบวนการอย่างไรนะครับสุดท้ายพอเราได้ กระบวนการลงไป ทำแล้วเนี่ย มีการประเมินประสิทธิภาพของระบบอย่างไรนะครับ